สวัสดีมิตรรักสายขยี้ทั้งหลาย หลายคนถามหาว่าพี่สัประยุทธ์ทำไมไม่เจอ ไม่เจอเพราะว่าเองยังไม่ได้เข้ามาใน playlist ไงล่ะ ถ้าเองเข้ามาเลื่อนนิดหน่อยเองก็จะเจอ หรือจะเป็นมหายุทธหยุดพิภพก็มีให้ หรือจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าเราก็เลี้ยงไว้ให้หมดแล้ว หรือล่าสุดอย่างฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ก็จัดเลี้ยงไว้ให้เรียบร้อย ดูแบบไม่ต้องเปื่อย เปิดกันไปยาวๆ หลับตื่นขึ้นมาก็ยังไม่จบ ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่หกร้อยเจ็ดสิบสี่ วังหลินไม่เข้าใจความทรงพลังอำนาจตอนที่เขายังเยาว์วัย เขารู้แต่เพียงว่าเด็กข้างบ้านแข็งแรงกว่าตัวเอง เช่นนั้นจึงเป็นคนที่แข็งแกร่ง ตัวเขาเข้าใจคำว่าความรับผิดชอบก็เมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ เจ้าดินแดนปิดผนึกเป็นคนที่ทรงพลัง และเป็นคนที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบ ตัวเขาไม่ได้ครอบครองตำแหน่งนี้นานนัก แต่มันได้ผลักดันให้เขาสัมผัสถึงวุฒิภาวะของการเป็นเซียนที่แท้จริง สภาวะเช่นนี้เป็นความรู้สึกทางจิตวิญญาณ สัมผัสแห่งการรับรู้ในพลังอำนาจ เพียงเข้าใจหน้าที่ความรับผิดชอบเท่านั้น จึงจะสามารถกลายเป็นผู้ทรงพลังที่แท้จริง บางครั้งเรื่องนี้ดูเหมือนไร้สาระ แต่ตัวอย่างโดยตรงของคนที่ทรงอำนาจสำหรับวังหลินก็คือพ่อของเขา พ่อเขาเป็นเพียงคนธรรมดา แต่ตอนที่วังหลินยังเยาว์วัย ท่านพ่อเป็นคนที่ทรงพลังมาก ขณะเดียวกัน เขาแบกรับภาระของครอบครัวเอาไว้ ดุจดังภูเขาที่เป็นโล่ให้แก่วังหลิน และแม่จากสายลมและสายฝน ตราบใดที่ท่านพ่ออยู่ บ้านก็ยังอยู่ นี่คือตัวอย่างของคนที่ทรงพลัง วังหลินบ่มเพาะมามากกว่า สองพัน ปี ตอนนี้เขาค่อยๆ เข้าใจมากขึ้นจากความทรงจำ หลายสิ่งหลายอย่างในโลกมักจะเป็นเช่นนี้ ใช้สิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อมองเห็นภาพที่กว้างกว่าเดิม เขาคุ้มกันดินแดนชั้นในสามปี สร้างแดนสวรรค์แห่งใหม่ เข่นฆ่าจนฝ่ามือย้อมไปด้วยเลือด แต่เขาไม่อาจหันกลับได้ เขาได้แต่เดินหน้าต่อไปจนกว่าจะตายหรือทำลายอุปสรรคข้างหน้าเท่านั้น เขาต้องเดินทางบนเส้นทางสู่อนาคตต่อไป ร่างสีขาวของเขาดุจใบไม้แห้งที่เหี่ยวเฉา และกำลังจะลอยไปตามดวงดาว มันไม่มีรากแต่มันก็ไม่หลงทาง เขาเคลื่อนร่างกายพลิ้วไหวราวกับมองหาอะไรบางอย่าง จนในที่สุดก็กลืนเข้าไปกับความมืดในอวกาศ จากไปโดยไม่เหลือร่องรอย ร่างดั้งเดิมของวังหลินยังคงนั่งอยู่ในค่ายกลกงล้อที่อยู่ในทะเลเมคา สามวันสุดท้ายก่อนครบปีที่สามเขาค่อยๆลืมตาขึ้นมา วังหลินหันกลับมา และมองเข้าไปในดินแดนชั้นใน ในสายตาเขามีร่างอวตารของตัวเองกำลังก้าวเดินเข้ามาใกล้ๆ ฝีเท้าเหยียบย่ำแต่กลับมีคลื่นและไม่มีเสียง ทุกฝีเท้านั้นหนักแน่น ร่างอวตารของวังหลินปรากฏขึ้นข้างกายดั้งเดิมเขาหันเข้าไปมองดินแดนชั้นในเหมือนกับร่างดั้งเดิม ฉากนี้ราวกับภาพวาดหากสามารถถ่ายเก็บไว้ได้มันคงกลายเป็นตำนานในภาพนี้มีทะเลดวงดาวอยู่เบื้องหลังค่ายกลกงล้อมีสีสันสองร่างที่มีใบหน้าเหมือนกันกำลังส่งสายตาออกไปไกล ผ่านไปสักพักร่างอวตารของวังหลินก็หันกลับมาและก้าวเข้าหาร่างดั้งเดิม ก่อนจะปรากฏแสงร่างอวตารประสานกับร่างดั้งเดิมส่งเสียงระเบิดขึ้น ผมสีขาวนั้นโบกสะบัดวังหลินยืนขึ้นและมองไปยังดินแดนชั้นนอก สามวันสุดท้ายจากนั้นสี่แม่ทัพแดนสวรรค์โบราณจะปรากฏตัวขึ้น ความลับสุดท้ายของถ้ำแห่งนี้จะถูกเปิดเผยน่าเสียดาย แม้แต่ตอนนี้ข้าก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องที่สาม แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรสงครามครั้งสุดท้ายนี้นับว่าน่าสนใจอย่างยิ่ง เซียนเต๋าสี่รุ้งผีเท่าจางสี่แม่ทัพเทพที่ต้องการให้ราชันตื่นและสุดท้ายคือเซียนจากแผ่นดินเซียนดาราที่เข้ามาจากทางผ่านในแดนสวรรค์วายุ ก่อนอื่นข้าจะเป็นคนเริ่มทำให้สงครามกลาหลยิ่งขึ้น ตัวเขาเปล่งประกาย ก้าวเดินออกไปจากค่ายกลมุ่งหน้าเข้าหาดาราจักรโบราณข้าจะทำลายแดนสวรรค์โบราณของดินแดนชั้นนอกวังหลินพุ่งเข้าไปในดาราจักรโบราณ ด้วยจิตสังหารเขาเปลี่ยนเป็นลำแสงปลดปล่อยระดับบ่มเพาะ ตัวเขาไม่ซ่อนกลิ่นอายเขาตรงเข้าไปบอกดินแดนชั้นนอกว่าวังหลินได้มาถึงแล้ว ดวงดาวก็สั่นเทาสัมผัสวิญญาณวังหลินแผ่กระจายเซียนทรงพลังทั้งหมดจากหลายเผ่าพันธุ์นั้นต่างสั่นไหว ไม่ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ทั้งหมดก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้า พวกเขาสัมผัสถึงจิตสังหารจากดินแดนชั้นในได้ชัดเจนวังหลินไม่รู้ว่าแดนสวรรค์โบราณของดินแดนชั้นนอกนั้น อยู่ที่ไหน และเขาก็ไม่ได้ค้นหาสุ่มสี่สุ่มห้าแต่กลับ พุ่งเข้าไปในส่วนลึกของดาราจักรโบราณ มันอยู่ไหนไม่สำคัญในสามวันนี้เมื่อแดนสวรรค์โบราณอยู่ในดินแดนชั้นในเปิดขึ้นและสี่แม่ทัพนั้นลงมา เขาจะสามารถสัมผัสถึงกลิ่นอายของแดนสวรรค์แห่งดินแดนชั้นนอกได้ในเวลาเดียวกันสัมผัสวิญญาณของวังหลินได้กระจายออกไปในดาราจักรโบราณราชันอยู่ในตำหนักของตัวเองสายตาก็จับจ้องออกไป แขนแห้งเหี่ยวกำหมัดแน่น เขาเริ่มคิดอยู่นานแต่ท้ายสุดก็ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยจะสังหารวังหลินเขากลัวคันศรของวังหลินและหากวังหลินยังไม่ได้ยิงไปถึงสองดอก เขาก็ไม่กล้าลงมือสองปีก่อนเขาต้องการลอบโจมตีท่ามกลางความปั่นป่วนแต่ท้ายสุดก็ถูกวังหลินตรวจจับได้ จากนั้นก็ถูกบังคับให้ถอยกลับมาตอนที่วังหลินเรียกเขา มันปรากฏตัวในดาราจักรโบราณทำไมถึงมา พยายามร่วงเกินข้าเพื่อลอยข้าออกไปโดนสังหารหรือ ราชันเต็มไปด้วยสายตาที่เกิดความสงสัย เขาไม่เข้าใจว่าทำไมวังหลินถึงปรากฏตัวในดาราจักรโบราณอย่างโอหังแบบนี้ ข้าจะไม่เข้าไปใกล้ข้าอยากเห็นว่ามันจะทำอะไร ราชันทำได้แค่ทุกข์ทรมานระดับบ่มเพาะของเขาสูงส่งเทียมฟ้าถ้าไม่กังวลเรื่องคันศรเขาสามารถสังหารวังหลินได้ทันที ในดาราจักรโบราณอีกแห่ง ในวังวนที่เกิดจากดวงดาวหลายดวงซึ่งมีแสงสีรุ้งเปล่งประกาย ที่แห่งนั้น คือที่ที่เซียนเต๋าสีรุ้งเขามองออกไปไกลด้วยสายตาไม่แยแสและเผยรอยยิ้มบางๆคันศรและเกาทันหลีกวงอยู่ในมือเขาแม้ข้าเป็นคนบอกให้ราชันมอบให้ มันก็ยังขึ้นอยู่กับโชคชะตาของตัวเองตอนนี้เขามาที่นี่อีกครั้ง กำลังจะทำอะไรกัน เขาช่างเหมือนกันกับผีเฒ่าจาง ถ้าเขาไม่ใช่คนที่สามเช่นนั้นก็คงเป็นตัวตนลึกลับในถ้ำแห่งนี้ เซียนแบบเขาถ้าไม่ใช่คนที่สามสังหารไปก็คงน่าเสียดายแต่เขามีข้อเสียอยู่ถ้าไม่ตายในตอนจบก็อาจจะถูกฆ่าใช้งาน เซียนเต่าสีรุ้งนั้นค่อยๆหลับตา ค่ายกลโลหิตสมบูรณ์แบบอีกไม่นานข้าจะรู้ว่าคนที่สามนี้กลับมาเกิดใหม่อยู่ที่ไหน ข้าค้นหาเจ้ามานานหลายปีข้าอยากรู้เหลือเกินว่าตอนนี้เจ้าเป็นใครกันณดาราจักรโบราณบนดาวเคราะห์เซียนที่มีสตรีชุดขาว นางงดงามแต่ก็มีกลิ่นอายเยือกเย็นจนรู้สึกเหมือนถูกภูเขาน้ำแข็ง ราวกับนางถูกสร้างขึ้นจากหิมะดวงตาหลับสนิทแต่วินาทีนั้นนางกลับลืมตา นั่นเขา นางคือนางสนมจักรพรรดิเทพอันดับสาม นางไม่ได้เข้าร่วมสงครามระหว่างดินแดนชั้นใน แต่หลังจากออกมาจากสุสานโบราณนางก็อยู่ที่นี่อย่างโดดเดี่ยวรอบางอย่างเขาปรากฏตัวที่นี่ กำลังทำอะไรณดาราจักรโบราณอีกแห่งมีรอยแยกขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในรอยแยกนี้เต็มไปด้วยดอกไม้และเหล่าวิหก มีนางสนมอันดับเจ็ดนั่งอยู่ นางก็ลืมตาขึ้นมา สายตานั้นเกิดความประหลาด เขากำลังจะทำอะไรไม่ใช่แค่คนเหล่านี้เท่านั้นที่คาดเดาการกระทำของวังหลิน แม้แต่ปรมาจารย์เต๋าเมียวหยินจอมมารก้าวสวรรค์และคนอื่น ทั้งหมด ก็ยังตื่นขึ้นจากการฟื้นฟูพลัง พวกเขามองดวงดาวด้วยท่าทีมืดมน ตัวตนของวังหลินสร้างแรงกดดันให้กับพวกเขามหาศาลเพราะมีคันศรอยู่ในมือ เซียนขั้นที่สามแทบทั้งหมดจับจ้องไปยังกลิ่นอายของวังหลินพวกเขาไม่รู้ว่าวังหลินกำลังทำอะไร ดังนั้นจึงเคร่งเครียดยิ่ง เมื่อเซียนขั้นที่สามใช้สัมผัสวิญญาณจับจ้องวังหลิน เขาก็พลันหยุดลงบางทีเขาอาจจะเข้าไปใกล้ใจกลางดาราจักรโบราณซึ่งไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนเขาก็สามารถไปถึงได้ แทบในทันที หลังจากหยุดลงวังหลินก็นั่งและหลับตาเริ่มบ่มเพาะรอคอยอย่างเงียบๆการกระทำของเขาทำให้เซียนขั้นที่สามเกือบทั้งหมดต้องตกตะลึง การเวลาไหลผ่านอย่างช้าๆเหลืออีกเพียงสิบสองชั่วโมงจะครบสามปี เมื่อสิบสองชั่วโมงผ่านไป จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอันน่าตกตะลึงขึ้นในโลกถ้ำ อย่างไรก็ตามตอนนี้นอกจากวังหลินไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแม้แต่เซียนเต๋าสีรุ้งและผีเท่าจาง ก็ไม่อาจควบคุมเรื่องที่จะเกิดได้ ถ้ามีก็คงมีอีกคนที่มีความรู้สึกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นนั่นคือเทียนหยุนผู้นั่งอยู่ในเศษก้อนหินในดาราจักรอัญเชิญนาที ซึ่งวังหลินไม่สามารถตรวจพบได้ เทียนหยุนเผยความประหลาดใจ สองฝ่ามือก็เปลี่ยนไป ขณะทำการพยากรณ์ดวงตาก็เปล่งประกายเจิดจ้าและเผยท่าทีดีใจเกือบแล้วสิบสองชั่วโมงสุดท้าย วังหลินบ่มเพาะเพื่อประคองกลิ่นอายให้อยู่ระดับสูงสุดอย่างต่อเนื่อง เขายังใช้งานโลหิตเทพเพื่อช่วยกระตุ้นตัวเองให้อยู่ระดับสูงสุด อีกไม่นาน ช่วงเวลาสามปีก็จะสิ้นสุด เมื่อเวลานั้นมาถึง แค่สี่ชั่วโมงสุดท้าย วังหลินก็ลืมตาตื่น ทุกคนที่กำลังสังเกตเขาต่างก็ตกตะลึงและคาดการณ์หลายอย่างเจ้านั่น วังหลินค่อยๆหันแล้วเผยความประหลาดใจ ทางด้านขวาวังหลินห่างออกไปไกลในหมู่ดาวมีกลุ่มเซียนนับร้อยของดาราจักรโบราณกำลังเหาะเหินเข้ามา ผมแต่ละคนยุ่งเหยิงมีอะไรบางอย่างเนี่ยป้ายอยู่บนใบหน้า มีหลายสีสันที่น่าประหลาด ขณะที่เดินหน้าพวกเขาก็คำราม มังกรเทพเผยเต่าจงเชื่อคำพูดข้าถึงจะหลีกเลี่ยงหายนะล้างโลกได้ หากไม่เชื่อข้าจะลงโทษทั้งหมด มังกรเทพเขื่อมนาถมังกรเทพเขื่อมนาถ มังกรเทพเผยเต่าเชื่อมั่นในเหล่าสาวกมันจะพาเราไปยังแดนสวรรค์ไร้ขอบเขตและกลายเป็นอมตะ เซียนนับพันโผล่ออกมามากขึ้นหลังจากชุดแรกไม่กี่ร้อยคน ทั้งหมดก็คำรามแบบเดียวกันระหว่างเซียนสองกลุ่มมีแท่นหินวิญญาณขนาดยักษ์ตั้งอยู่แท่นหินวิญญาณนี้เปล่งกลิ่นอายทรงพลังออกมามันมีขนาดราวๆหมื่นฟุตดังภูเขาย่อมๆหินวิญญาณก้อนขนาดนี้นับว่าหาได้ยากยิ่ง วังหลินบ่มเพาะมานานและไม่ค่อยพบเจอหินวิญญาณขนาดใหญ่แบบนี้ แม้ตอนนี้หินวิญญาณจะไร้ประโยชน์สำหรับเขา แต่หลังจากเห็นตรงหน้า จึงปรากฏสีหน้าท่าทีแปลกประหลาดขึ้น บนหินวิญญาณมีมังกรแดงขดตัวอยู่ด้านบนมันไม่ได้ใหญ่นะทั้งอย่างนอนอย่างขี้เกียจอีกด้วยบางครั้งมันจะกระเทาะหินวิญญาณออกมาโยนเข้าไปในปากและเคี้ยวก่อนจะกลืนไปมีท่าทีสุขสบายอย่างยิ่ง มังกรเทพเขื่อมนาจมังกรเทพแสดงเต่าเสียงจากเหล่าเซียนยังดังขึ้นอืมหากข้าไม่ถูกขังไว้ในที่บัดซบตั้งแต่หลายปีก่อนเจ้ามังกรนี้จะมีชีวิตในถ้ำดีกว่าข้างนอกไปได้ยังไง เจ้าวิหกศักดิ์สิทธิ์บัดซบนั่น ราชันเทพบัดซบนั่นและราชันบัดซบนั่นก็ด้วย โชคดีที่ข้ารอดมาได้ตอนนี้จึงเป็นชีวิตในอุดมคติของข้าชีวิตแบบนี้ช่างดีและน่ารื่นรมย์เพียงใด ข้าอดคิดถึงบ้านเกิดและเสียงเพลงดังไพเราะไม่ได้เลย มังกรแดงดูภาคภูมิใจใช้กรงเล็บทำลายเศษหินวิญญาณอีกหลายชิ้นและโยนเข้าปาก มังกรสาวตัวน้อยทั้งสองใต้ภูเขาหิมะเหินเจ้ารู้ความคิดที่ข้ามีต่อเจ้าหรือไม่ หนวดยาวของเจ้าร่างงดงามและสายตายั่วยวนของเจ้ามังกรแดงดูเหมือนจะมีความสุข ขณะเดียวกันมันก็ใช้หางของมันในกระเทาะหินวิญญาณจนเป็นทำนองเหล่าเซียนนับพันรอบด้านอดไม่ได้จะมองมัน สำหรับพวกเขาแล้วน้ำเสียงของมันโศกเศร้าเกินไปไร้ความรู้สึกไม่ว่ามันจะทำอะไรก็ได้ยินแต่เสียงคำรามอย่างน่ากลัว มังกรเทพแสดงเต่ามังกรเทพเขื่อมนาจ มังกรแดงตัวนี้คือมังกรเพลิงที่เกือบถูกวิหกศักดิ์สิทธิ์รุ่นสองในดินแดนตกสวรรค์ใช้เพลิงเผาจนโลหิตเกือบแห้งหมดตัวรุ่นที่สองมอบมันให้กับวังหลินแต่มันก็หนีไปได้ความจริงตอนที่สุสานโบราณเปิดขึ้นวังหลินก็ไม่ได้ไปทำอะไรกับมันแล้ว ตอนนี้หลายปีผ่านไปขณะวังหลินกำลังลืมเรื่องนี้ไปเจ้ามังกรผู้น่าสงสารตัวนี้กลับปรากฏในสัมผัสวิญญาณ ขณะเหล่าเซียนนับพันมาพร้อมกับเจ้ามังกรสัมผัสวิญญาณทั้งหมดของเซียนขั้นที่สามที่รวมกันยังวังหลินกับเลื่อนจุดนั้น เพ่งตามวังหลินเจ้ามังกรแดงยังคงเคี้ยวหินวิญญาณและร้องเพลงอย่างภาคภูมิใจ ทว่าจังหวะนั้นเจ้ามังกรก็สั่นเทาเสียงเคี้ยวและเสียงร้องเพลงก็ดังหยุดลง มันกระพริบตาด้วยความงุนงงแต่ไม่นานกลับเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวร่างกายสั่นเทาบัดซบปู่ย่ามังกรเอ๋ยทำไมมันถึงมีสัมผัสวิญญาณที่เยอะแยะขนาดนี้ ทำไมสัมผัสวิญญาณพวกคนน่าเบื่อเหล่านี้ถึงรวมกันที่นี่ หลังจากตกตะลึงเจ้ามังกรโง่จึงคำรามถอยก่อนถอยก่อนรีบถอย เจ้ามังกรโง่ตัวสั่นมันระมัดระวังตัวอยู่แล้วในการพัฒนากองกำลังของตัวเอง มันไม่ได้ไปร่วงเกินคนที่คิดว่าจะรับมือไม่ได้ เพราะกลัวจะถูกจับได้อีกครั้งแม้จะคิดว่ามันดูกล้าหาญแค่ไหน เส้นทางที่มันก้าวเดินยังคงเลือกถี่ถ้วนหลายรอบ มันใช้เส้นทางนี้มามากกว่าสิบครั้งและไม่เคยเผชิญกับอันตรายใดมันมีวิชาประหลาดเอาไว้ซ่อนกลิ่นอายจึงยากมากที่จะตามหามันได้เว้นแต่จะจงใจหามันจริงๆ ปกติแล้วตอนที่มันพบกับเซียนที่อ่อนแอกว่า เจ้ามังกรจะแสดงพลังอำนาจและทำให้คนผู้นั้นหวาดกลัวจนเชื่อฟังและกลายเป็นสมาชิกของสำนักมังกรเทพ ทว่าในวันนี้ ไม่คาดคิดว่าจะถูกสัมผัสวิญญาณจำนวนมากพุ่งเข้ามาเพียงแค่เดินทางมาได้ครึ่งทาง สัมผัสวิญญาณพวกนั้นทำให้มันตัวสั่นมีหลายคนแข็งแกร่งมากเสียจนต้องกลืนน้ำลาย จิตใจของเจ้ามังกรเต้นเร็วขึ้น มันบินออกไปจากหินวิญญาณและกำลังจะหนีทว่ามันมองศิษย์ด้วยความร้อนรน ก่อนจะระงับความกลัวล่อนกลับมายังหินวิญญาณและไอเบาๆข้าจำได้ว่ามีเม็ดยากำลังหลอมไว้เราจะไม่ทำไปเล่นอีกแล้วพาข้ากลับไปหลอมยาพวกนั้น หลังจากได้ยินแม้เซียนรอบด้านยังคงไม่แน่ใจพวกเขาก็ยังฟังคำสั่งจึงพาแท่นหินวิญญาณขนาดยักษ์ล่าถอยไป ทว่าหินวิญญาณก้อนใหญ่เกินไป ความเร็วจึงช้ามาก มังกรแดงกระวนกระวายมากและสัมผัสความโลภจากจิตวิญญาณเหล่านั้น มันรู้สึกเศร้าที่รู้ว่าขณะที่ถอยกลับนั้นสัมผัสวิญญาณเหล่านั้นยังตามมา บัดซบพวกเจ้ารีบเร็วเข้าหากช้าเกินไปข้าจะกลืนกินพวกเจ้าเสียให้หมด ดูเหมือนมันยังคงกังวลเล็กน้อยและรีบพูดขึ้น หม้อยาของข้าล้ำค่ามากเจ้ามังกรนั้นพูดเสียงเคร่งเครียดแต่หัวใจกลับเต้นเร็วมันไม่เคยเคลื่อนไหวทันทีเพราะหากทำแบบนั้น คงเป็นจุดสนใจมากเกินไป มันไม่ควรใจร้อน มันต้องสงบลง มังกรเทพเจ้าคือมังกรเทพเจ้าต้องสงบมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เจ้าแค่ไม่ได้เห็นพวกมันเจ้ามังกรโง่รวบรวมความกล้าทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทว่าเรื่องแย่ของจริงคือขณะมันแกล้งทำตัวแบบนั้นทุกอย่างกลับเผยออกมาบนใบหน้าทั้งหมด หลังจากพวกมันถอยออกมาได้มากกว่าแสนฟุต เหล่าสัมผัสวิญญาณทั้งหมด ก็จากไปยิ่งทำให้เจ้ามังกรโง่มีความสุขมากขึ้น ดูเหมือน การปรากฏตัวของเจ้ามังกรโง่นั้นเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญพวกเขาไม่ได้สนใจเจ้ามังกรจึงถอนสัมผัสวิญญาณออกมานี่จึงเป็นเรื่องประหลาดมากสำหรับมัน มันเองก็ถอนหายใจและคิดในใจ หลังจากกลับไปบ้านมันจะไม่ออกมาอีกแล้วสิบปีจะไม่มาเส้นทางนี้เส้นทางนี้น่ากลัวเกินไป เซียนรอบด้านยังคงอยู่ในอาการตกตะลึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน แต่เพื่อทำให้มังกรเพลิงโปรดปรานพวกเขาจึงเริ่มส่งเสียงคำรามมังกรเทพแสดงเต่าจงเชื่อฟังจะได้หลีกเลี่ยงหายนะล้างโลกมังกรเทพแสดงเต่า เชื่อฟังสาวกจะพาเราไปยังแดนสวรรค์ไร้ขอบเขตและเป็นอมตะมังกรเทพทรงพลังขณะที่กล่าวคำสรรเสริญเริ่มขึ้นสัมผัสวิญญาณทรงพลังสายหนึ่งก็ออกมาจากด้านหลังสัมผัสวิญญาณนี้มีแรงกดดันทรงพลังแทบจะทำให้เจ้ามังกรแดงกลัวจนหัวหด อำนาจอำนาจอะไรกัน พวกเจ้าคูปาก เจ้ามังกรเนี่ย แทบจะร้องไห้ออกมา มันคิดว่าหนีรอดจากหายนะได้ แต่มัน ไม่คาดคิดว่าเสียงคำรามของคนพวกนี้ จะไปกระตุ้นสัมผัสวิญญาณทำให้มันต้องสั่นสะท้าน มันคิดค้นคำพูดพวกนี้ขึ้นมาเอง แล้วรู้สึกฟังแล้วสบายใจเสมอ ทว่าในยามนี้คำพูดพวกนั้นกลับส่งมันไปยังหลุมฝังศพทำให้เจ้ามังกรเพลิงเนี่ยส่งเสียงคร่ำครวญหลังจากร้องคำรามมันก็รีบหันตัวกลับคำนับฝ่ามือสองข้างด้วยท่าทีเนี่ยดูเหมือนกำลังจะร้องไห้ ข้ารบกวนท่านแล้วข้ารบกวนท่านแล้วข้าจะจากไป เจ้าพวกเด็กน้อยไม่รู้กาลเทศะข้ามังกรน้อยไม่ทรงอำนาจเลยและไม่ใช่เทพอะไรข้าเป็นเพียงอสรพิษเท่านั้นใช่แล้วเพียงแค่อสรพิษ ข้าแค่ดูเหมือนมังกรนิดหน่อยฮึฮึ เจ้ามังกรเพลิงตัวสั่นแต่คำพูดดูเหมือนจะโดดข้ามไปมา ข้าจะไม่รบกวนสหายผู้อาวุโสแล้วพวกท่านทั้งหมดคงจะยุ่งไม่จำเป็นต้องสนใจข้าข้าจะไปเองไม่ต้องไปส่งข้ามังกรแดงตัวสั่นแม้แต่แท่นหินวิญญาณก็ยังทิ้งไว้และหนี แต่ขณะมังกรแดงล่าถอยมันก็หยุดคราวนี้มันจะร้องไห้จริงๆเนื่องจากร่างสีขาวนั้นปรากฏขึ้นเบื้องหน้าวังหลินก้าวเท้ามองมังกรเพลิงนั้น เจ้ามังกรเพลิงเห็นวังหลินก็ตกใจ มีเหตุผลหนึ่งที่วิหกเพลิงรุ่นที่สองเรียกมันว่ามังกรโง่ ตอนที่เจ้ามังกรเห็นวังหลินมันจำได้ว่าวังหลินอ่อนแอแค่ไหนและหลงลืมสัมผัสวิญญาณที่ทำให้มันสั่นเทาไปแล้ว บัดซบเจ้ายังกล้าหยุดข้าด้วยหรือเจ้าดื่มโลหิตข้าไปเกือบหมดวันนี้ข้าต้องการให้เจ้าชดใช้ เจ้ามังกรมองวังหลินและอ้าปากเปลวเพลิงก็พุ่งออกมา และกลืนกินทุกอย่างรวมถึงวังหลินทว่าลมหายใจถัดไป ก้อนเปลวเพลิงนั้นแตกสลาย และกระจายไปทุกที่เปลวเพลิงกลายเป็นเกล็ดและส่องสว่างขึ้นในดาราจักร เมื่อเปลวเพลิงหยุดลงเจ้ามังกรก็คำรามอย่างหวาดกลัวร่างก็กระเด็นออกไป วังหลินก้าวออกมาจากกองเพลิงเปลวเพลิงทั้งหมดหยุดลงก่อนจะรวมเข้าหาวังหลินและก่อตัวเป็นเปลวเพลิงเผาไหม้ในมือ มังกรเพลิง วังหลินนั้นยิ้มแต่เหมือนไม่ยิ้ม ข้าก็แค่อสรพิษจริงๆมังกรเพลิงตัวสั่นและไม่โง่อีกแล้วมันคิดว่ากลิ่นอายที่ทำให้มันหวาดกลัวก็คือกลิ่นอายของวังหลินที่ปลดปล่อยออกมายามนี้โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ